遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยว่าผมจะมานั่งอัด map Roblox เนี่ย ปกติจะอัด Friday Night ใช่ไหม วันนี้เรามาอัด Friday Funkin' กันบ้างนะครับนะ เราจะลองเล่น speed ของเกมนี้เนี่ยประมาณ 0.25 กันว่ามันจะช้าขนาดไหนกันเชียววะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันก่อนนะครับผมนะก็ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราให้เขาเลือกเพลงเลยดีกว่า ถ้าให้เราเลือกเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ถูกใจ นะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอเพลงยากหรือง่าย ถ้าเราเจอเพลงง่ายก็ easy นะ
3, 2, 1, go!
โอ้ shit what the fuck โอ้ โอ้ไม่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย งอย เงยเงยกดไง เงยเงยนี่ทำไมอ่ะ กดได้เหมือนกันนะ นี่เอาดิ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 กดอะไร เฮ้ย1 2 3 4 1 2 3 4เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาว่ะเอาดิเอาดิ1 2 1 2ปุ๊บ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  เลยเกย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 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 เฮ้ยกดไงวะ เฮ้ยผมจำได้อยู่นี่ ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยเชิด เอ้ย มีกี่ปุ่มเนี่ย โอ้ยเกย เกย อะไรวะเนี่ยเกย จะตัวผมโยกเลย ไปเลยกดไม่เป็นแล้ว เฮ้ยโอ้ เอ้ยเอาว่ะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ฮึบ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 โอ้เป็นไงผมได้ 90,000 นะพลาดไปตั้ง95 ตัว เพลงอะไรอ่ะโอ้ ปึ่มปึ่มโป๊ะปึ่มปึ่มปึ่มโป๊ะ ปึ่มปึ่มโป๊ะปึ่มปึ่มปึ่มโป๊ะเฮ้ยได้เว้ย ปีปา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 เฮ้ยได้ได้ได้ ตื้อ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 ปะ ตื้อตื้อตาตาเฮ้ยได้เว้ยเอาดิ มีกี่ปุ่มวะเนี่ย เฮ้ยเกยอะไรวะเนี่ย โอ้ชิต โอ้ โอ้ ปะปีปะปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยผมพลาดไป4 ตัวเอาดิเก่งวะล่ะ1 2 3ปึ๊บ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 ทำไมกดไม่ได้วะ ปึ๊บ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  เออ เป็นไงผมพลาดไป5 ตัวโคตรเก่ง เย้ แบบได้ อีกรอบ ชอบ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 จีจีชอบใจชอบใจได้พอยฟรีชอบใจ <laughs> เราต้องชนะเขาให้ได้ ต่อไปเพลงอะไร ไฮว่ะไฮบีไซ โอ้แย่แล้ว เอ้ย ดึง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 โอ้ โอ้เออ โอ้ กดไงวะ เฮ้ยเอาดิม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 าดิเฮ้ยผมกดได้เป็นไงเฮ้ย combo ขึ้น combo ขึ้น combo ขึ้นหาวหาว combo ขึ้น <laughs> ได้ไงวะ โอ้แย่แล้วอะไรวะเนี่ย ถ้าเดานะ เออเบอร์เบอร์ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเอาดิ ฮึบเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยก็ได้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  ปึ๊บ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 ตื้อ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 
ผมได้40,000แล้วคนดู เอาดิ เอาดิ กดได้นะเว้ย สู้นะเว้ย <laughs> เพลงไหม โอ้โหกดซีรัวเลย เย้ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เราต้องแก้แค้นเขาละ นะ เราจะปรับ เราจะสู้แบบนี้ต่อไปไม่ได้ เราต้องปรับเป็น 1.5 แล้วคนดู นี่นะ แล้วก็จะปิดคลิป เดี๋ยวเราขอสักรอบแล้วกันนะคนดูก่อนจะไปนะครับ อันนี้เพลงอะไร เพลงอะไร
3, 2, 1, go!
โอ้ โอ้ ฮึบ เร็วจังเลย โอ้โห ปึ๊บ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  เอาดิ เราต้องชนะ เย้ชนะแล้ว เป็นไงเราแก้แค้นได้แล้ว โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ บ๊ายบายจ้า
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.